ตอนนี้เราอยู่กันใน 15 อันดับภาพยนตร์เลือดสาดที่ดีที่สุดครับ สำหรับการโหวตครั้งนี้ครับในชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า slasher movies นะครับซึ่งถ้าหมายความกันตรงตัวครับก็คือการที่โดนฟันแล้วก็เลือดสาดหรือว่าค่อนข้างจะสยองขวัญนะครับ เพราะฉะนั้นครับแนวของภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นประมาณพวกฆาตกรโรคจิตหรือว่าฆาตกรต่อเนื่องหรืออาจจะเป็นปีศาจหรืออื่นๆก็ได้นะครับที่เข้าแนวนี้เหมือนกันนะครับซึ่งภาพยนตร์แนวนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนื้อเรื่องจะไม่ได้เข้มข้นอะไรนักนะครับแต่ว่าจะเน้นไปที่การหนีเอาชีวิตรอดของเหยื่อซึ่งผมพยายามที่จะเลี่ยงการสปอยเนื้อเรื่องเผื่อว่าใครจะไปดูนะครับเพราะฉะนั้นครับในบางอันดับเนี่ยผมอาจจะแทบไม่พูดถึงเนื้อเรื่องเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้แน่นมาอยู่แล้วครับ และก็เหมือนเดิมครับทั้ง 15 อันดับที่ผมเอามาพูดถึงนี้ครับได้รับการโหวตจากผู้ชมชาวต่างชาติครับเพราะฉะนั้นครับมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดซะทีเดียวแต่ว่าเป็นที่นิยมที่สุดด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันกับอันดับที่ 15 Candyman ภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาติปี 1992 ครับเรื่องราวของนักศึกษาที่ทำตำนานพื้นเมืองเรื่อง Candyman เป็นวิทยานิพนธ์โดยตำนานนี้ครับได้บอกว่าถ้าจะอัญเชิญ Candyman ออกมาครับให้เรียกชื่อเขาหน้ากระจก 5 ครั้งแล้ว Candyman ก็จะปรากฏตัวออกมาฆ่าคนที่อัญเชิญเขาครับ ซึ่งถ้าฟังดูแล้วครับก็จะฟังดูคล้ายๆกับตำนานของ Bloody Mary ซึ่งนิยมกันในต่างประเทศนะครับแน่นอนครับว่าในภาพยนตร์นี้ต้องมีการอัญเชิญ Candyman ออกมาอยู่แล้วครับและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการสยองขวัญแบบเลือดสาด อันดับที่ 14 Child's Play ภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาติอีกเรื่องหนึ่งครับจากปี 1988 เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องชาลส์ลีเลย์ที่กำลังหนีการจับกุมแต่ก็โดนตำรวจต้อนจนจนมุมครับทำให้ต้องหนีเข้าไปในร้านขายของเล่นแต่ก่อนที่เขาจะถูกวิสามัญฆาตกรรมครับเขาได้ใช้มนต์ดำย้ายวิญญาณของเขาเข้าไปในตุ๊กตากู๊ดกายและผลของเวทมนต์นั้นทำให้ร้านถึงกับระเบิดครับเมื่อพบร่างของชาลส์คดีนี้ก็ถูกปิดไปโดยไม่มีใครรู้เลยว่าความจริงแล้วเขาได้เริ่มชีวิตฆาตกรโหดอีกครั้งหนึ่งในฐานะของตุ๊กตาหน้าหลอนชักกี้ครับ อันดับที่ 13 The Hills Have Eyes เนื่องจากว่าทาง IMDb ครับได้ให้คะแนนทั้งภาคในปี 1947 และภาค 2006 เท่ากันนะครับผมเลยขอพูดถึงภาคที่ใหม่กว่าเป็นหลักละกันนะครับภาพยนตร์เรื่อง The Hills Have Eyes ครับเป็นภาพยนตร์รีเมคจากปี 1977 เรื่องราวของครอบครัวมนุษย์กินคนที่ซ่อนอยู่ในทะเลทรายและดักจับฝูงคนที่ผ่านไปมาเพื่อเอามาเป็นอาหารครับทำให้ครอบครัวของบ๊อบคาร์เตอร์ที่ผ่านมาทางถนนเส้นนี้ต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ อันดับที่ 12 Halloween 2 ภาพยนตร์ภาคต่อในปี 1981 เรื่องราวต่อจากภาค 1 แบบแทบจะต่อกันเป๊ะๆเลยนะครับ หลังจากที่ลอรี่ได้หนีการไล่ล่าของไมเคิลไมเยอร์สจนในที่สุดลอรี่ก็สามารถฆ่าเขาได้ครับ หรืออย่างน้อยทุกคนก็คิดว่าฆ่าเขาได้นะ เพราะว่าที่จริงแล้วนั้นไมเคิลไมเยอร์สแค่หลบไปรักษาอาการบาดเจ็บ เพื่อรอที่จะกลับมาไล่ล่าผู้คนอีกครั้งหนึ่งในภาคนี้ครับ อันดับที่ 11 I Know What You Did Last Summer นะครับ ภาพยนตร์ฆาตกรโหดปี 1997 ครับ ที่กลุ่มวัยรุ่น 4 คนได้ขับรถไปด้วยความคึกคะนอง จนชนคนตายครับ ด้วยความที่พวกเขากลัวนั้น พวกเขาจึงได้นำศพไปทิ้งน้ำและเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับระหว่างพวกเขา และหลังจากนั้นครับ ทุกคนก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตของตน1 ปีผ่านไปครับ จูเลีย เจมส์ก็ได้รับข้อความนิรนามที่เขียนว่า I know what you did last summer หรือที่แปลว่า ฉันรู้ว่าพวกแกทำอะไรไว้เมื่อฤดูร้อนที่แล้วครับ และหลังจากนั้นฆาตกรนิรนามก็เริ่มไล่ล่าเอาชีวิตพวกเขาทีละคน อันดับที่ 10 The Shining ภาพยนตร์สยองขวัญปี 1980 ครับ โดยเป็นเรื่องราวของแจ็คผู้เป็นพ่อนะครับ และยังเคยเป็นนักเขียนที่เคยติดเหล้าจนทำลายลูกชายของตัวเองด้วย เวนดี้ผู้เป็นแม่และ Danny ลูกชายผู้มีสัมผัสที่ 6 ครับ ด้วยประวัติที่ไม่ดีของแจ็คครับที่ไม่ดีต่อครอบครัวนะ เขาจึงพยายามที่จะแก้ตัวครับด้วยการหางานทำเป็นเรื่องเป็นราว และใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้นครับทำให้เขานั้นได้รับงานเฝ้าโรงแรมโอเวอร์ลุกแถมโรงแรมนี้ยังเคยเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมโหดอีกด้วยครับ ทุกอย่างเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งวิญญาณสยองที่สิงอยู่ในโรงแรมนั้นเริ่มปั่นหัวแจ็ค และดูเหมือนว่าพวกวิญญาณเหล่านี้ต้องการตัว Danny ลูกชายที่มีสัมผัสพิเศษ อีกทั้งสิ่งเหนือธรรมชาติมากมายครับยังส่งผลให้แจ็คนั้นเปลี่ยนไปทำให้สองแม่ลูกครับได้เจอกับเรื่องราวสยองขวัญที่สุดในชีวิตครับ และพวกเขาจะต้องหาทางรอดออกมาจากโรงแรมแห่งนี้ให้ได้
Here's Johnny.
อันดับที่ 9 Scream 2 หลังจากเรื่องราวของฆาตกรโหดและซิดนีย์เด็กสาวผู้รอดชีวิตจากภาคที่ 1 ได้จบลงไปครับ เรื่องราวของเธอนั้นได้ถูกทำข่าวไปทั่ว และได้รับความนิยมจนถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ ในภาคที่ 2 นี้ครับฆาตกรต่อเนื่องเจ้าเก่าได้กลับมาสวมหน้ากากและตามล่าเธออีกครั้งหนึ่งครับ อันดับที่ 8 Saw เรื่องราวของฆาตกรโหดที่ไม่ลงมือฆ่าเหยื่อด้วยตัวเองครับ แต่ว่าจะจับกลุ่มคนผู้โชคร้ายมาไว้รวมกัน และให้เล่นเกมเพื่อเอาชีวิตรอด นับว่าเป็นภาพยนตร์เลือดสาดอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่แม้แต่คนชอบแนวนี้ยังต้องหวาดเสียวตาม อันดับที่ 7 A Nightmare on Elm Street 3 Dream Warriors เป็นภาคที่ 3 ครับ ของตัวละครโหดอย่างเฟรดดี้ ครูเกอร์ที่ฆ่าคนในความฝันได้อย่างน่าสยดสยอง โดยในภาคนี้เป็นเรื่องราวของคริสติน ปาร์เกอร์ เด็กสาวที่ได้เจอกับเฟรดดี้ในฝันแล้วรอดมาได้ครับ แต่พอเล่าให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่กลับคิดว่าเธอนั้นสติไม่ดี จึงส่งเธอเข้าโรงพยาบาล และทำให้เธอต้องหนีเอาชีวิตรอดจากเฟรดดี้อีกหลายครั้ง อันดับที่ 6 The Texas Chainsaw Massacre อันที่จริงครับภาพยนตร์นี้มี 2 เวอร์ชันด้วยกันคือปี 1974 และภาค reboot ในปี 2003 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็ติด 1 ใน 15 อันดับทั้ง 2 เวอร์ชันครับ ผมจึงตัดเวอร์ชันปี 2003 ออกครับ เพราะว่าอยู่ในอันดับที่ต่ำกว่า และเลื่อนเอาอันดับที่ 16 นั้นกระเถิบขึ้นมานะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดจาก Leatherface ฆาตกรที่มาพร้อมเลื่อยไฟฟ้าและถลกหนังเหยื่อเพื่อทำหน้ากากหนังมนุษย์ครับ อันดับที่ 5 ไซโค ภาพยนตร์สยองขวัญแนวจิตวิทยาเรื่องราวของโรงแรมสยองขวัญเบสโมเทลที่เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นมากมาย เมื่อเมเลียนหลงทางและเข้ามาพักในโรงแรมแห่งนี้แล้วหายสาบสูญไป ทำให้ไลล่าผู้เป็นน้องสาวต้องออกตามหาพี่สาวของเธอจนมาพบกับโรงแรมแห่งนี้ พร้อมด้วยเหตุการณ์น่าหวาดเสียวจนทำให้ภาพยนตร์เรื่องไซโคนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีในยุคนั้น และได้สร้างตามมาอีกหลายภาคครับ อันดับที่ 4 Friday the 13th หนึ่งในภาพยนตร์แนวสยองขวัญที่ได้รับความนิยมอย่างมากครับ โดยเป็นเรื่องราวของเจสัน วูฮีส เด็กชายที่เคยจมน้ำตายที่ค่ายคริสตัลเลกด้วยความประมาทของเจ้าหน้าที่ ภายหลังค่ายริมทะเลสาบแห่งนี้ก็ถูกสาปแช่งและกลายเป็นสถานที่ฆาตกรรมหมู่ โดยฝีมือของเจสัน วูฮีสที่กลับคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งครับ
Must be my imagination.
อันดับที่ 3 Scream ภาพยนตร์ที่ทำให้หนังแนวฆาตกรต่อเนื่องเลือดสาดกลับมาอยู่ในกระแสได้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องภายใต้หน้ากากผีที่พร้อมจะเอามีดเสียบให้เลือดพุ่งกันเต็มจอครับ อันดับที่ 2 A Nightmare on Elm Street ภาพยนตร์เปิดตัวเฟรดดี้ ครูเกอร์ที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานกับฆาตกรเหนือธรรมชาติ ที่มาพร้อมกรงเล็บแหลมคมและไล่ล่าเหยื่อในความฝันครับ
Come to Freddy.
และก็มาถึงอันดับสุดท้ายครับ ภาพยนตร์เลือดสาดที่ได้รับการโหวตมาเป็นอันดับที่ 1 Halloween เชื่อว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่หลายคนแอบเชียร์อยู่ครับ แม้ว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้จะรู้จักตัวละครไมเคิล ไมเยอร์สจากเกม Dead by Daylight ก็ตามครับ แต่ว่าในต่างประเทศภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นระดับตำนานอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ กับฆาตกรเหนือธรรมชาติที่มาพร้อมมีดทำครัวคนนี้นี่เองครับ จบนะครับ ครบทั้ง 15 อันดับนะครับสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวท็อปนี่มาครบเลยนะครับ ทั้ง Scream นะครับ Freddy Krueger Jason นะครับ Michael Myers สำหรับตัวละครพวกนี้เนี่ยติด1ใน 15 อันดับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ที่ผมแปลกใจก็คือตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าเจสันจะได้ที่1นะครับ แต่ว่าอันดับที่ 1 ก็ไปตกให้กับ Michael Myers แทนนั่นเอง สุดท้ายครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ครับ ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป และหากว่าเพื่อนๆไปที่ร้านแล้วไม่เจอเกมที่ต้องการ เพื่อนๆสามารถซื้อเป็น wallet และนำไปซื้อเองได้ครับ โดยวิธีการนี้หากว่าเล่นแล้วไม่ชอบเพื่อนๆสามารถ refund เพื่อขอเงินคืนไปซื้อเกมอื่นต่อได้อีกด้วย ส่วนใครก็ตามครับที่มีอะไรอยากจะสอบถามผมเพิ่มเติม หรือถ้าใครอยากบอกอะไรผมรู้ครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ กลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ